Premium Car คันนี้สวยสปอร์ตไม่เหมือนใคร และเป็นตัว limited มีจำกัดเท่านั้น
Yeah,
ใครสนใจต้องดูคลิปนี้ครับ
let's go. Yeah. I said, what's up, what's up? Y'all gonna step up, step up. I'm the best as they come. Call me blessed, I'm the one. Spitting raps like the sun. Fire blast out my tongue. Staying forever young. If you play me, you're done. Look out, I'm about to make it. I ain't faking. Woofers breaking in. These fans have all been waiting patiently to see me take it. I think that it's time to snake it. Call me Drake, the charts I'm taking in. I make all of these statements cause my mind's never complacent, yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีชาว ONE two Auto ทุกท่านนะฮะ อยู่กับ Fresh ONE two Auto นะ รีวิวรถมือสองคุณภาพดีนะครับ ถึงบ้านคุณเลยนะ ใครที่ต้องการซื้อรถมือสองคุณภาพดีผมแนะนำนะครับ ที่ ONE two Auto เลยนะ มีรถให้คุณเลือกมากกว่า สองร้อย คันนะครับ ใครที่สะดวกมาที่ ONE two Auto ผมบอกได้เลยว่าเราเปิดทุกวันทำการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลยนะฮะ แต่ว่าท่านที่ไม่สะดวกมานะครับ ไม่ต้องน้อยใจนะ เรามีในส่วนของช่องทางออนไลน์ให้คุณได้เลือกซื้อเลือกชมนะ หรือว่าขอข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์นะ ตรงนี้เรามีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยให้บริการข้อมูล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยฮะ รถของเรานะครับเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าไฟไหม้แน่นอน ใครเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ที่สำคัญนะฮะ warranty เยอะด้วยไม่พอนะครับ ในส่วนของตัวเล่มทะเบียนพร้อมโอนสามารถตรวจสอบได้ มั่นใจสบายใจได้แน่นอนนะครับว่ารถ ONE two Auto เนี่ยมีคุณภาพแน่นอนครับ คลิปนี้นะครับเฟซจะพาไปชมในส่วนของ premium car ที่เรียกได้ว่าสปอร์ตทรงพลังนะ ใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้นะห้ามพลาดเลยนะ เป็นแบรนด์ที่ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะ อาจจะเดาออกแล้วนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าแบรนด์นี้คือแบรนด์อะไร แล้วก็เป็นรถรุ่นอะไรครับ ก่อนที่จะไปดูรีวิวคลิปนี้นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจพวกเรานะ โดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม premium car วันนี้นะครับ นี่คือ BMW Series สามสองศูนย์ ดี M Sport โฉม LCI นะ เป็นโฉม G ยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้เลขไมล์นะไม่ถึง หมื่น โลเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่ไมล์น้อย warranty ยังเหลืออีกเยอะๆเลยนะ คันนี้นะครับ บี เอส ไอ เขาอัปเกรดเป็น บี เอส ไอ Plus ห้า ปีด้วยนะครับ และเป็นรุ่นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะ แล้วก็เป็นสีแบบ Limited สีเทานมแบบนี้ด้วย บอกได้เลยว่าโฉมเนี่ยสวยสปอร์ตมากๆเลยนะ การตกแต่ง kidney grille ด้านหน้านะ มีในส่วนของ สาม สี M Sport ไม่พอนะ ยังตกแต่งด้วยสีดำแบบ Black Gloss แล้วก็เป็นระบบ Air Streaming ด้วย ไฟหน้าของเขานะ เป็นไฟหน้าที่เป็นปรับโฉมนะ Minor Change มาแล้วนะครับ ก็คือ BMW LED แล้วก็มีในส่วนของ part ตรงนี้เนี่ย Daytime Running Light เนี่ยเป็น สอง ส่วนนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้นะ แล้วมาดูจุดสำคัญนะฮะ ที่เรียกได้ว่าชุดแต่งตรงนี้นะฮะนะแพงมากๆเลยนะ นี่คือล้อแม็กนะครับที่ไม่ใช่ล้อเดิมจากคันนี้นะ คันนี้มีอัปเกรดในส่วนของล้อแม็กกับยางมาด้วยนะครับ แล้วก็จานเบรกรวมถึงคาลิปเปอร์ด้วยนะ เป็นชุด M Performance ทั้งหมดนะครับ ซีรีส์ยางด้านหน้านะครับ เป็น สองสองห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบเก้า นะครับ แต่ว่าข้างหลังนะฮะก็จะใช้เป็น สองสามห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า ก็คืออ่าหน้าเตี้ยท้ายโด่งนะครับ เน้นในเรื่องของความสปอร์ตนะ การขับขี่ที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ เปิดฝากระโปรงมาดูนะครับ นี่คือในส่วนของห้องเครื่องนะฮะ สะอาดพร้อมใช้งานสวยการันตีเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร มาพร้อมกับเทคโนโลยีเทอร์โบนะ Twin Power Turbo ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และสามารถทำความประหยัดได้ถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะ คันนี้เติมน้ำมันถังเดียวก็วิ่งถึงเชียงใหม่เหมือนกันนะครับ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพสวยด้วยครับ ในส่วนของด้านหลังนะฮะ ชุดแต่ง M Performance ก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้เป็นสีดำแบบ Black Gloss นะฮะ แล้วก็ตัวที่เป็น bumper ด้านหลังเนี่ยจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลัง หก จุด รวมถึงกล้องถอยหลังด้วยนะ คันนี้สภาพบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะ เหมือนออกจากโชว์รูมป้ายแดงเลย มีระบบ kick sensor นะครับ ใครที่เอาไปใช้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าน่าจะถนัดนะ ใครที่เคยใช้ บี เอ็ม มาก่อนก็จะทราบดีว่าคันนี้มีระบบเตะแล้วก็เปิดในส่วนของด้านประตูท้ายนะ แล้วก็เก็บสัมภาระได้ด้วยนะ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระใหญ่มากๆเลยนะฮะ แล้วก็ที่นั่งแถว สอง สามารถพับแล้วก็เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ด้วยนะ แบ่งเป็น สาม part ด้วยกันก็คือ สี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สี่สิบ นะ ตรงนี้นะใครที่มีสัมภาระเยอะกระเป๋าเยอะก็เก็บได้สบายๆเลยครับ คันนี้นะครับประวัติสวยๆเลยนะฮะ เล่มทะเบียนพร้อมโอน เจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนนะฮะ แล้วก็นี่ book service อยู่ครบนะฮะ เข้าเช็คศูนย์ทุกระยะแน่นอนครับ รถสวยๆนะครับ นานๆจะเข้ามาที เป็นปีใหม่ไมล์น้อยนะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียงแค่ เก้าพัน โลเท่านั้นนะ และที่สำคัญนะครับ ภายในนะมีการออกแบบค่อนข้างทันสมัยเลยนะครับ ดีไซน์ของเขาที่เป็นอัตลักษณ์นะครับ เราจะเห็นได้ว่าคอนโซลของ BMW เนี่ยจะเอียงหาผู้ขับขี่เนี่ยเจ็ดองศานะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ในการออกแบบก็คือ Curved Display นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายด้วยนะ ตัวนี้หน้าจอที่เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ผมบอกได้เลยว่าภาพชัดมากๆ สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ก็ได้ ลงแอปพลิเคชันก็ได้ หรือว่าต้องการความช่วยเหลือโทรออกหาในส่วนของตัว BMW Service ก็ได้นะ Android Auto ก็สามารถใช้ได้ด้วยนะ บอกได้เลยว่าครบเครื่องในเรื่องของการใช้งานนะ ครบทุกฟังก์ชันเลย นอกจากนั้นนะครับในส่วนของดีไซน์ไม่พอเบาะนะครับเป็นเบาะแบบ bucket seat นะ แล้วก็เป็นเบาะชุดแต่ง M นะ เป็นหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีน้ำเงิน มีเฉพาะในรุ่นพิเศษที่เป็นรุ่นนี้เท่านั้นที่ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี และมีเฉพาะรุ่นสีเทารุ่นนี้เท่านั้นด้วยนะ เป็นชุดแต่ง M เลย บอกเลยว่าสวยมากๆแล้วฮะ ใครที่ชอบความสปอร์ตน่าจะถูกใจในเรื่องของ BMW และที่สำคัญคันนี้นะฮะ บี เอส ไอ ยังเหลืออีกเยอะเลย สี่ ปีได้นะครับ ใครนะครับที่ต้องการใช้รถ BMW แล้วมี บี เอส ไอ เยอะๆเนี่ยคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน สามารถที่จะ service ที่ไหนทั่วประเทศก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยครับกุญแจรีโมทครบๆสองดอกเลยนะฮะ อุปกรณ์ครบนะครับ แล้วก็ประวัติสวยนะ การันตีรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แอร์แถวสองมีมาให้นะ เย็นฉ่ำๆเลย พื้นที่นั่งใหญ่มากๆ นั่งสบายมากๆนะครับนะ แตกต่างจากคันเก่าที่เป็นโฉมเก่าเลยนะ การ manage พื้นที่ผมบอกได้เลยว่าเขาทำมาใหม่ได้ดีมากๆ แล้วก็แอร์เนี่ยแถวสองเนี่ยแยกอุณหภูมิด้วย รวมถึงมีที่ชาร์จมือถือแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ISOFIX สองจุดนะครับ เดินทางไกลผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน ใครที่ชอบรถเครื่องยนต์ดีเซล ประหยัดน้ำมันนะ เดินทางไกล และเป็น BMW ขับสนุก คันนี้ตอบโจทย์แบบนั้นแน่นอนครับ นอกจากนั้นครับตอนป้ายแดงที่ขายอยู่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมบอกได้เลยนะ ถ้าเพิ่มออปชันพวกนี้นะ เกือบ สาม ล้านนะครับ วันนี้ ONE two Auto ขายราคาพิเศษครับผม เรียกได้ว่าว้าวว้าวเลยนะ คันนี้เราขายอยู่ที่ สองล้านสี่แแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหารถที่เป็นซีรีส์ สามสองศูนย์ ดี M Sport และต้องการตัว Limited ไม่เหมือนใครนะ คันนี้บอกได้เลยว่าสี Limited นะ แล้วก็เป็นรุ่น M Performance ด้วยโฉมสุดท้ายนะ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนโฉมนะครับ บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยน่าคบหามากๆ ใครสนใจรถคันนี้นะครับ สามารถมาดูได้ที่ ONE two Auto เราเปิดทุกวันทำการเลยเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลยนะ หรือว่าไม่สะดวกมานะ โทรสอบถามก็ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า ครับ รถ ONE two Auto ทุกคันนะเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ และที่สำคัญมีเล่มทะเบียนพร้อมโอน สามารถตรวจสอบได้ด้วยนะ มาที่ ONE two Auto ผมบอกได้เลยว่า One Stop Service ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE two Auto ของเราเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับผม